สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมครับ ปิดฉากซีซั่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลแมตช์นี้ อยากให้ทุกคนดูไฮไลท์แล้วก็ดื่มด่ำกับความสำเร็จของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ฟุตบอลไทยได้ผ่านพ้นฤดูกาลที่ยากลำบากไปอีกหนึ่งปีนะครับถ้วยสุดท้ายของซีซั่นนี้ก็คือศึกลีกคัพเกมนัดชิงชนะเลิศเป็นการเจอกันของสองทีมที่พบกันในการแข่งขันครั้งล่าสุดของถ้วยนี้ด้วยนะครับในปี สองพันสิบเก้า เพราะว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยเหมือนกับเตะรู้สึกว่าจะเล่นในรอบคัดเลือกแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ยกเลิกการแข่งขันไปก่อนจากสถานการณ์โควิดปรากฏว่าแชมป์อย่างประจวบก็สามารถที่จะกลับเข้ามาลุ้นแชมป์ในการป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยในครั้งนี้ส่วนบุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นคู่ปรับเก่าได้เพียงแค่รองแชมป์จากความผิดหวังในการดวลจุดโทษครั้งที่แล้วกลับมาล้างแค้นคืนเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆโดยวิธีการเล่นและก็แท็กติกผมมองเลยนะครับว่าต่างคนต่างเล่นด้วยวิธีการของตัวเองแต่เพียงแค่ว่าประจวบที่เตรียมแผนมาเนี่ยการสวนกลับของพวกเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้บอลมันเข้าไปอยู่ในจุดที่จะเล่นได้เท่านั้นเองไม่งั้นเนี่ยเขาจะน่ากลัวขึ้นเยอะแล้วก็ปรับทีมมาในช่วงครึ่งหลังก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะครับอ้าวเดี๋ยวก่อนจะไปดูนะครับไฮไลท์อย่าลืมเหมือนเดิมครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับมาร่วมเป็น สามแสน Subscribe ไปกับผมพร้อมๆกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับจะครบสามปีของคิดไซด์โค้งก็อยากให้แต่ละปีขยับทีละ หนึ่งแสน sub ถ้ามากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราอันนั้นก็เข้าใกล้ หนึ่งแสน Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับและนี่เลยครับ partner สำคัญของเรานั่นคือโกหมึกนะครับปิดซีซั่นก็อย่าลืมนะครับถึงแม้จะไม่มีบอลไทยแต่ฟุตบอลลีกจบบอลทีมชาติก็มีให้ดูมีให้เชียร์กันบอลต่างประเทศเดี๋ยวก็กลับมาฉะนั้นครับคุณจะขาดของกินไม่ได้ และนี่คือของกินที่ผมบอกเลยว่าอร่อยและเหมาะกับการกินควบคู่กับการดูฟุตบอลมากที่สุดกับโกหมึกหลายรสชาตินะครับที่เตรียมไว้ให้อยู่แล้ว gift set แบบนี้ยังแจกเหมือนเดิมครับสัปดาห์ละห้าชุดนะครับแล้วเดี๋ยวผู้โชคดีก็จะถูกส่งเข้าไปเฉพาะคนที่สแกน คิว อาร์ Code มาเท่านั้นนะครับต้องอยู่ในกลุ่มของคิดไซโค้งกับโกหมึกถึงจะมีโอกาสลุ้นแล้วก็ทุกออเดอร์นะครับซื้อเพียงแค่สามร้อยบาทเนี่ยจะมีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลที่ทีมงานจะแจกให้ตลอดอยู่แล้วนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูรายละเอียดของเกมกับจังหวะสำคัญสำคัญไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นกับประตูที่เกิดขึ้นทุกลูกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
พีทีประจวบวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
ส่งท้ายซีซั่นของฟุตบอลไทยจริงๆครับเริ่ม battle ครับนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลรีโวลีกครับ ยังเป็นมาซิก้าอยู่ที่บอลนะครับแล้วเลือกเปิดผ่านมาเสาแรกไขว้ต่ออ้าวตรงนี้ดีดโอ้โหจังหวะของดาโบลิกิไปไปตรงตัวของจิรันพงศ์ครับ
อาจจะยิงไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับดูจังหวะเปิดฟรีคิกจะเปลี่ยนทางมาตรงนี้นะครับบอลไปฉลับประวินวัฒน์นิดนึง กลายเป็นว่ามาเข้าทางแต่ทิศทางไม่ได้ด้วย
โมต้าฝากออกมาสุนิสัต ข้างๆมีประคองอยู่ครับสาดเลือกสัดไก่ลูกเดียวโอ้โหเสาแรกสองแตกครับศิวรักษ์
โอกาสยิงครั้งแรกที่ น่าจะได้ลุ้นประตูสดๆเลยครับของทางประจวบนะครับสุนิสาอัดยิงไปตรงตัวศิวรักษ์
ธีรทรครับเลือกยกมาให้บริกิมงชงเข้าในแล้วอีกทีหนึ่งไม่ได้ก็โอ้โห แม่จริงๆสูตรติดแล้วครับแต่ว่ามีคนนี้ครับปวินวัฒน์โอ้สุดๆไปเลยครับแต่ยังไม่พ้นนะครับอีกทีหนึ่งของธีรทรเปิดเข้ามาโป้งนั่นเลยครับไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับโดยจอร์ธานโบลิกิครับ
นี่ โอ้เอาจนได้ครับ กดดันต่อเนื่องแล้วก็ สุดท้ายแล้วเป็นโจนาธานโบริกินะครับไม่ปล่อยจังหวะโจมตีทิ้งไว้นานให้ตั้งตัวนะครับ
มาซิก้าเลือกล็อกเข้าในซ้ายแล้วซัดลูกเดียวหูย บอลถากเสาออกไปครับเริ่มเกมในช่วงครึ่งหลังครับสุนีสะอาด สับหนีทางฝั่งของพรรษาล็อกเข้าซ้ายผ่านมาช้าตรงนี้โอ้โหไม่ถึงครับไปยังเตะสกัดทิ้งมีมาซิก้ามาช่วยเกมรับได้ ไมคอนเล่นกับศศลักษณ์แล้วเปิดเข้ามาช้าโอ้โหตรงนี้สวยเลยครับโอ้โหหลอกให้ตายใจแล้วก็สุดท้ายเข้าทำเร็วครับ สองศูนย์ โดยจอร์ธานโบลิกิอีกแล้วครับ
โอ้โหดูครับแล้วดูการเคลื่อนที่ข้างในในกรอบเนี่ยดูครับพอเคลื่อนที่นิดเดียวนะเพื่อนหมุนมาเห็นเลยนะครับ
วัดที่โบลิกิครับ ลูกกาอากาศโดนหัวเขาด้วยนะครับแล้วสหรัฐตรงนี้โอ้โห แม่ไปดึงครับโอ้โหเอาแล้วครับ
ครับ นี่ไปโดนฉกมานะครับแล้วเนี่ยครับ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนเข้ากรอบเขตโทษนะครับ
นิดเดียวครับ
ใช่ครับ
ถ้าได้ดูมุมเดียวกันก็ดูยากเหมือนกันนะครับ
ครับ โอ้โห
เอาแล้วครับแล้วสุดท้าย
ครับ
ขยับยกเลิกใบเหลืองโอ้โหแล้วแสดงว่ามองเป็น professional foul ครับ เราให้เป็นแดง เอาละครับเหลือสิบคนครับแชมป์เก่าพีทีประจวบและมาเสียฟรีคิกตรงนี้อีก ธีรทรเลือกปั่นเข้ามาโอ้โหต้องปัดทิ้งครับทางธีรันพงศ์
เกือบจะฮุบเสียบใต้เสาเหมือนกันนะครับฟรีคิกของธีราทร นี่ครับโอ้โหช่วงหลังทำงานถี่ได้เลยนะครับ
ธีรทรเล็ง คราวนี้เปิดยาวเข้าในไปเลยอืมบอลลงไปมือแล้วสามชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับพลาดเองอีกทีหนึ่งเข้าซ้ายไม่ได้ครับพรรษาปวินวัฒน์ครับ เลือกให้กันมาตรงกลางธีรยุ จะแทงโอ้โหเกมโต้กลับยังไม่ทำงานก็ทางประจวบ แล้วสุภโชคลุยเข้ามาฝากต่อครับพีรดล พีรดลเล่นสุภโชคยัดฝากมาแล้วเล่นกันสองคนลูกนี้โอ้โหไปเลยครับสามศูนย์ครับยิงยัดเสาแรกมันซะดื้อๆเลยครับพีรดลฉ่ำรัศมีครับ
ดูครับเล่นกันสองคนแล้วตรงนั้นเนี่ยให้แล้วไปแล้วยิงอัดเสาแรกเลย
เพียโดนอีกทีหนึ่ง ถึงสุดเส้นเปิดไปได้หักกลับมา สุพนัท เล่งสุภโชคแปะทำชิ่งกันสุพนัทล็อกเข้าขวาลูกนี้มาแล้วครับโอ้โหลูกที่สี่ครับ ถ้าจะปิดจ็อบมาสวยงามไปเลยนะครับเจ้าแบงค์ยิงก่อนไปทีมชาติซะเลยครับ
นี่ครับเป็นประตูที่หกเขารวมทุกรายการในซีซั่นนี้นะครับดูรับบอลมาจาก พี่ชายครับแล้วแหวกมาเรื่อยๆยิงโอ้โหคมกริบเลย ยิงไปเสาไกลเสียบมุมพอดีเป๊ะเลย
ให้กับสุพนัทหมดเวลาครับทดสี่นาทีพอดีเลยครับก็เป็นว่าบุรีรัมย์คว้าแชมป์ที่สามในฤดูกาลนี้สำเร็จครับ
และทั้งหมดก็คือที่มาที่ไปนะครับกับการได้ประตูทั้งสี่ลูกของทางบุรีรัมย์นะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าเกมเนี่ยจุดเปลี่ยนคือลูกที่สองแล้วก็หลังจากนั้นพอเหลือสิบคนเนี่ยก็ทำให้ประจวบเองไม่สามารถที่จะมองถึงการเล่นเกมรุกแบบง่ายๆได้แล้วครับพวกเขามีการเปลี่ยนเกมเหมือนกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในภายหลังแต่ว่าอยากให้ย้อนไปดูไอ้จุดเปลี่ยนสำคัญนอกจากลูกสองก็คือใบแดงของทางสหรัฐปองสุวรรณนะครับเคสเนี่ยย้อนมาอธิบายกันนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะครับลูกนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นลูกก้ำกึ่งคือชี้ไปที่จังหวะการใช้ วี เอ อาร์ เรื่องของจุดโทษหรือไม่จุดโทษเพราะว่าบนหน้าจอที่สนามเนี่ยก็มีการขึ้นว่า วี เอ อาร์ เช็คจุดโทษผมก็อธิบายไปในเวของจุดโทษซึ่งแน่นอนนะครับณตรงนั้นเนี่ยมันมองแล้วนอกกรอบเขตโทษคือจังหวะดึงของสหรัฐเนี่ยโอบเอวของทางไมคอนซึ่งจุดสิ้นสุดของการปล่อยมือก็ชัดเจนว่าสหรัฐปองสุวรรณเนี่ยปล่อยมือก่อนที่จะถึงเขตโทษคือนิดเดียวครับพอเขาเหลือบมองเห็นว่าจะเข้าไปในกรอบเนี่ยเขาก็ชักมือของตัวเองปล่อยออกมาแล้วเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดปล่อยเข้าไปข้างในเนี่ยมันเสียจุดโทษแน่นอนแต่ประเด็นสำคัญมันคือว่าเคสนี้ครับ วี เอ อาร์ เช็คไปที่เรื่องของตัวสุดท้ายหรือไม่ก็คือไปเช็ค red card ครับสรุปแล้วนะครับก็คือว่าพอเราดูภาพกว้างทีนึงจะเห็นเลยครับว่าสหรัฐปองสุวรรณเนี่ยเป็นผู้เล่นตัวสุดท้ายแล้วก็วิถีบอลที่ไมคอนได้ไปเนี่ยมันพุ่งเข้ากรอบเขตโทษชัดเจนว่าโอกาสของไมคอนมีสูงที่จะหลุดเข้าไปทำประตูได้ฉะนั้นนี่คือ DOGSO ครับในภาษาผู้ตัดสินหรือว่าเข้าใจง่ายๆก็คือการเจตนาขัดขวางโอกาสการทำประตูของคู่แข่งอย่างชัดแจ้งก็เลยชัดเจนว่าเคสนี้ต้องเป็นใบแดงครับผู้ตัดสินต่อพงษ์สมสิงห์ก็เลยยกเลิกใบเหลืองของตัวเองที่ให้ไปหลังจากไปดูจอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้เป็นใบแดงแทนแล้วหลายคนถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าดึงเข้าไปในกรอบเขตโทษล่ะแบบนี้จะให้เพียงแค่เหลืองเหมือนเดิมไหมแล้วก็ให้จุดโทษกับทางฝั่งของบุรีรัมย์เพราะถือว่าทางฝั่งของประจวบเนี่ยโดนใบเหลืองไปแล้วด้วยและก็เสียจุดโทษไปแล้วด้วยก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตามกติกาถ้าเป็น DOGSO แบบนี้เนี่ย จะต้องโดนใบแดง DOGSO มีสองประเภทนะครับให้เข้าใจง่ายคือเจตนาขัดขวางคู่แข่งในการที่จะหลุดเข้าไปทำประตูอย่างชัดแจ้งเนี่ยมีสองกรณีก็คือการสกัดกั้นสกัดกั้นเนี่ยก็คือการสไลด์นะครับกระแทกแบบเนี้ยถือว่าเป็น DOGSO Challenge คือพยายามจะเข้าไปแย่งบอลแล้วแต่มันฟาวล์แบบเนี้ยถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษจะโดนเหลืองแล้วเสียจุดโทษแต่ถ้าเกิดว่ามีการฉุดดึงผลักดันเล่นลูกด้วยมือแบบนี้ครับถ้าเป็นตัวสุดท้ายแล้วขัดขวางโอกาสการทำประตูของเพื่อนเรียกว่า DOGSO ก็เป็นใบแดงสถานเดียวนะครับฉะนั้นเคสนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่ก็ถือว่าตัดสินได้อย่างถูกต้องนะครับคราวนี้เรากลับมาดูรายละเอียดของเกมกันต่อดีกว่าสถิติที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องของการครองบอลเอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หนีกันบ้างนะครับประจวบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บุรีรัมย์ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสในการจบทำไมบุรีรัมย์ถึงเอาบอลเข้าไปยิงได้ถึง สิบหก ครั้งโอกาสทั้งหมดเลยนะครับทั้งเกมขณะที่ประจวบมีแค่สามครั้งเท่านั้นโอเคก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าไม่นับเรื่องของลูก สองศูนย์ และก็จังหวะที่ประจวบเหลือสิบคนเนี่ยบุรีรัมย์ก็ครองบอลได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่โอกาสจบอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่คราวนี้มาดูรายละเอียดนะครับสิบหกครั้งของบุรีรัมย์ยิงเข้ากรอบไปถึงเจ็ดครั้งได้มาสี่ประตูอันนี้ถือว่าอัตราความแม่นยำเนี่ยเยอะนะครับเกินครึ่งเลยส่วนการยิงนอกกรอบก็ครึ่งนึงเหมือนกันยิงออกไปเจ็ดครั้งแล้วก็ติดบล็อกอีกสองครั้งแถมยังชนคานอีกครั้งหนึ่งด้วยส่วนประจวบสามครั้งโอกาสของพวกเขาเนี่ยน้อยนิดนะครับแต่พอดูอัตราเฉลี่ยในการเข้ากรอบหลุดกรอบก็ไม่ขี้เหร่หรอกครับยิงเข้ากรอบไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงหลุดกรอบไปสองครั้งที่เหลือไม่มีโอกาสในการลุ้นในการติดบล็อกอะไรเลยนะครับคือพวกเขาเนี่ยเล่นรอจังหวะอยู่แล้วเล่นแบบอดทนแต่สุดท้ายเนี่ยเกมมันไม่เข้าทางสักทีเพราะว่าบุรีรัมย์เองเนี่ยก็ต่อบอลค่อนข้างจะแม่นช่วงแรกเนี่ยนะครับการเดินขึ้นไปเพรสของทางประจวบเนี่ยอาจจะรอจังหวะเช่นเดียวกันบุรีรัมย์ก็รอจังหวะประจวบแต่ทุกๆครั้งที่บอลแรกของประจวบมีปัญหาเนี่ยบุรีรัมย์จะถึงตัวชิดหลังผู้เล่นของประจวบตลอดและก็มีโอกาสอ่านดักตัดตรงกลางด้วยเพราะเขารู้ว่าบอลต้องเคลื่อนทางวันเฉลิมยิ่งยงแล้วก็รัชพลนาวันโนส่วนด้านหลังเนี่ยของประจวบกับของบุรีรัมย์ผมมองว่าเซตบอลเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับแต่บุรีรัมย์จะมีทีเด็ดก็คือสามารถเล่นบอลวางยาวจากแดนหลังได้ตรงนี้เหนือกว่าประจวบนิดหน่อยแต่ตรงกลางที่มีธีราทรนี่แหละครับอันนั้นคือจุดสำคัญธีราทรจะเป็นคนกำหนดจังหวะเกมที่จะบุกทั้งซ้ายและขวาเขาจะเป็นตัวฟรีนะครับในการเคลื่อนไปและเกมส่วนใหญ่จะ overload ทางฝั่งซ้ายหมายความว่าจะเทน้ำหนักการบุกไปทางฝั่งของศศลักษณ์ไหประโคนและธีราทรจะเป็นคนขยับเคลื่อนเข้าไปแล้วคนที่มาแทนตำแหน่งตรงกลางเนี่ยก็จะเพิ่มปริมาณแล้วก็เบียดเกมขึ้นไปทางฝั่งซ้ายทำให้การขึ้นเกมด้านข้างของบุรีรัมย์เนี่ยจะมีผู้เล่นที่มากกว่าทางฝั่งของประจวบแทบจะทุกสถานการณ์ฝั่งประจวบเองเนี่ยนะครับพวกเขารู้ดีว่าสถานการณ์แบบตัวตัวเนี่ยเขาสู้ประจวบไม่ได้แต่โค้ชหลักก็แก้มาดีนะครับพยายามจะทิ้งบอลยาวไปให้วิลเลนโมต้าหรือว่าซุนนี่ซาอัดที่เล่นในช่วงครึ่งแรกแล้วทำได้ดีแต่ ประเด็นมันก็คือว่าพอทิ้งไปแล้วเนี่ยมีทั้งแม่นและไม่แม่นและจังหวะที่จะแม่นก็โดนกองหลังของบุรีรัมย์เนี่ยสกัดดักขาดได้หมดเลยส่วนเกมตรงกลางทั้งสองทีมนะครับต่างคนต่างรู้ทันกันตัดไฟต้นลมครับคือตัดฟาวไปซะเลยไม่ต้องสนใจครับว่าบอลหลุดไปแล้วหนึ่งตำแหน่งเนี่ยจะมีการเลี้ยงกินตัวในสถานการณ์ที่ สามสี่ คนอันนี้ยากมากอย่างมาซิก้าเนี่ยหลุดไปทีนึงมีครั้งเดียวครับที่หลุดไป สองสาม คนสุดท้ายที่เหลือโดนตัดฟาวทั้งหมดการจ่ายบอลของบุรีรัมย์นะครับถือว่าตัวเลขสูงมากในเกมนี้ห้าร้อย passing ball พอดีส่วนทางฝั่งของประจวบสามร้อยสี่สิบเจ็ดครั้งก็ถือว่าเยอะนะครับในสถานการณ์ที่ทีมเนี่ยเป็นรองแต่บอลส่วนใหญ่สามร้อยสี่สิบเจ็ด พาสเนี่ยมันไปอยู่ในแดนของตัวเองคือกองหลังเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับพอเข้ากองกลางเริ่มเสียบอลแล้วจุดสำคัญของบุรีรัมย์นะครับที่ทำให้เกมเนี่ยมันขึงได้ทั้งซ้ายและขวาตรงกลางก็คือบอลด้านข้างของพวกเขากดดันประจวบได้เยอะนะครับโยนไปสิบแปดครั้งแต่ความแม่นยำน้อยไปหน่อยครับนัดนี้เนี่ยความแม่นยำหนึ่งครั้งในการประสบความสำเร็จแต่มันเป็นที่มาของการได้ประตูลูกสองที่ศศลักษณ์เนี่ยเปิดให้กับบูลิงกีได้ชาร์จเข้าไปนะครับส่วนประจวบมีโอกาสได้โยนบอลเก้าครั้งได้ลุ้นสองครั้งไปไปมาด้วยอัตราส่วนนะครับห่างกันครึ่งครึ่งแต่ประจวบสามารถทำลูก crossing ได้ดีกว่าเพียงแค่โอกาสในการโยนและไปถึงเส้นหลังมันไม่ค่อยมีเท่านั้นเองและเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดก็ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยสามารถเป็นเจ้าพ่อของรายการนี้ครับกับการเข้าชิงเก้าครั้งได้แชมป์หกสมัยสามสมัยที่พวกเขาพลาดนะครับก็คือพลาดให้กับการท่าเรือพลาดให้กับ บี ซี เทโรและก็ประจวบนี่แหละครับที่เป็นแชมป์ในครั้งที่แล้วก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะมาโดนบุรีรัมย์สางแค้นได้สำเร็จในการแข่งขันปีนี้นั่นเองส่วนโดยรวมนะครับสถิติของทางบุรีรัมย์ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าพวกเขาเองเนี่ยกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยกับการได้แชมป์สามรายการหลักในบ้านเราก็คือไทยลีก เอ เอฟ เอ ครับแล้วก็ลีกครับซึ่งเรียกว่าทริปเปิลแชมป์นะครับเคยเป็นมาแล้วสามครั้งก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม สองพันสิบห้า และล่าสุดครั้งที่สี่ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นี่แหละครับและน่าติดตามมากว่าพวกเขาจะต่อยอดความสำเร็จได้ดีแค่ไหนในเวลาอีกไม่กี่เดือนครับสิบสอง สิงหาคมฟุตบอลไทยก็จะกลับมาแข่งขันฟาดฟันกันอีกครั้งแล้วนะครับแต่ข้อความที่ดีและน่าสนใจมากๆกับความกดดันในช่วงที่ผ่านมาแต่วันนี้มันสำเร็จแล้วนั่นก็คือในเพจของลุงเนวินครับสามแชมป์บุรีรัมย์ทำได้ขอบคุณทุกคนที่มาสู้ด้วยกันเชียร์ด้วยกันทำให้เราเป็นแชมป์ลีกครับวันนี้เราจบภารกิจของฤดูกาลนี้ด้วยการเป็นแชมป์ทุกรายการของประเทศไทยสามแชมป์คือเป้าหมายของเราตั้งแต่เริ่มฤดูกาลนี้เราทำได้สำเร็จความสำเร็จนี้มีที่มาจากกำลังใจของแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนและผู้สนับสนุนทุกท่านเราต้องการทุกแชมป์เพื่อตอบแทนทุกคนที่ยืนเคียงข้างเป็นกำลังของใจให้กับเรามาตลอดขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและฟุตบอลไทยฤดูกาลหน้าเราจะกลับมาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันอีกครั้งฤดูกาลหน้า เราจะมาสร้างความยิ่งใหญ่และความสำเร็จให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งในไทยลีกและ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อความสุขของแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราคือแชมป์นี่คือข้อความของเพจลุงเนวินนะครับที่มีการโพสต์เอาไว้หลังจากที่ทีมนั้นสามารถปลดล็อกกลับมาได้แชมป์ทุกรายการตามที่คุณเนวินประกาศไว้นะครับเอาจริงๆเนี่ยต้นซีซั่นผมว่าภาษากายไม่ค่อยชัดแต่หลังจากได้แชมป์ไทยลีกเนี่ยแหละครับสัญญาณมือของคุณเนวินชัดเจนนะครับว่าเขาชูสามนิ้วเลยก็คือต้องการกวาดทุกแชมป์ที่บุรีรัมย์มีลุ้นและอีกหนึ่งเรื่องนะครับการเปลี่ยนโค้ชนั่นแหละครับนั่นคือการคิดเร็วทำเร็วมันมีความเสี่ยงทั้งที่จะดีและไม่ดีเท่าๆกันนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของอเล็กซานเดรกามาในช่วงก่อนที่จะจบเลกแรกเนี่ยบุรีรัมย์ก็ถือว่าเป็นแชมป์ในช่วงครึ่งทางแรกนะครับแม้ว่าสถานการณ์แต้มยังไม่ได้หนีกับทางแบงคอกแต่คุณเนวินก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ครับเหมือนกับคิดไว้แล้วนะครับว่าสถานการณ์ในห้องแต่งตัวไม่ว่าจะดีหรือว่าร้ายคุณเนวินเป็นคนมองเห็นและอ่านเกมขาดที่สุดนี่คือบทสนทนาที่ผมเคยพูดคุยกับน้องนกครับลูกชายคนโตของคุณเนวินนะครับที่เคยให้สัมภาษณ์กันเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณเนวินเห็นเกินกว่าคำว่าผู้บริหารนะครับหลายคนบอกว่าล้วงลูกหลายคนบอกว่าทำไมต้องมายุ่งกับทีมฟุตบอลโอเคครับนั่นคือหนึ่งในหลักการที่เราอาจจะมองว่ามันสากลหรือไม่สากลเขาไม่ทำกันแต่เอาจริงๆนะครับบางทีเขาทำกันเราก็มองไม่เห็นเพราะเราไม่มีโอกาสได้ไปเห็นเท่านั้นเองแต่ภาพที่เราเห็นกับบอลไทยเราเห็นจากการที่ความใกล้ชิดสิ่งที่เขาทำและเขาไม่ได้ปิดบังฉะนั้นวันนี้เนี่ยแบบฉบับของบุรีรัมย์มันก็เป็นแบบฉบับอย่างที่เขาเป็นนั่นแหละครับสิ่งที่คุณเนวินเข้าไปสิ่งที่คุณเนวินเป็นอยู่และสิ่งที่คุณเนวินมองไปข้างหน้านี่แหละครับคือหนึ่งจุดที่จะทำให้เราได้เห็นบุรีรัมย์ในโฉมใหม่ที่เปลี่ยนวิธีคิดไปเยอะแล้วนะครับและพอเปลี่ยนประสบความสำเร็จบุรีรัมย์ในวิถีของญี่ปุ่นแต่ยังมีความเป็นคุณเนวินผสมอยู่เนี่ยมันจะไปในแบบไหนอันนี้น่าติดตามมากๆฟุตบอลของอิชิอิเนี่ยนะครับวันนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าปลายทางมันมีความน่ากลัวอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการสะดุดอยู่บ้างและคว้าแชมป์ไทยลีกได้ยากเย็นซะเหลือเกินแต่นั่นคือบททดสอบครับเมื่อคุณมีอาวุธครบมือแล้วไม่ได้หมายความว่าโค้ชเก่งนักเตะเก่งมันจะนำทีมประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายแล้วครับฟุตบอลคือความเชื่อมั่นในวิธีการเมื่อไหร่ก็ตามที่โค้ชเชื่อมั่นในวิธีการและมั่นใจว่านักเตะทำได้นักเตะเชื่อมั่นในโค้ชว่าสามารถอธิบายแนวทางที่โค้ชต้องการและนักเตะเล่นได้มันถึงจะไปด้วยกันนี่แหละครับคือจุดที่อิชิอิยังต้องทำให้บุรีรัมย์เฉียบกว่านี้คมกว่านี้เร็วกว่านี้ และสามารถทัดเทียมกับทีมใหญ่ในญี่ปุ่นอย่างที่เขาต้องการได้ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเวลามันเหลือไม่เยอะหรอกครับในเวที เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยมีเวลาในการเตรียมตัวโอเคตอนนั้นเยอะแต่ฟุตบอลไทยในซีซั่นหน้าผมเชื่อว่าจะมีโค้ชอีกหลายคนที่เป็นโค้ชชั้นดีเข้ามาลองของกับอิชิอิและหนึ่งในนั้นก็จะมี บี จี ที่เทกุต้องการเวลาในการเตรียมทีมที่มากขึ้นและเขาได้แล้วครับและเขาเตรียมและมีเวทีเอเชียของซีซั่นนี้ที่มันกำลังตกค้างอยู่แข่งขันต่อไปด้วยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ลีกสนุกวิถีของมาริโอยูรอฟสกี้ก็ยังคงอยู่ในการสร้างทีมของเขาและเมืองทองก็จะแกร่งขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาชลบุรีจะเป็นอย่างไรกับเด็กที่โตขึ้นมาแล้วโตขึ้นแต่อายุหรือเปล่าหรือวิธีคิดโตขึ้นความนิ่งเยอะขึ้นแต่ละทีมที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับไหนจะ บี ยู อีกในยุคของวิทมากับการผสมผสานและอาจจะมีการผ่าตัดทีมใหม่ด้วยมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่งานง่ายเลยสำหรับปราสาทสายฟ้าแต่เอาเป็นว่าผมยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งกับแชมป์ ยี่สิบหก ใบนะครับ กับการได้แชมป์มาตั้งแต่บุรีรัมย์เทคโอเวอร์มาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในยุคของบุรีรัมย์ พี เอ จนมาถึงวันนี้กับในนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับส่วนทางฝั่งของประจวบนะครับบทสัมภาษณ์ของโค้ชคนนี้ซึ่งกำลังจะกลายเป็นอดีตกับเกมนัดสุดท้ายที่พาทีมรอดตกชั้นในลีกและได้โบนัสกับการกลับมาป้องกันแชมป์ฟุตบอลถ้วยที่พวกเขาเคยเป็นแชมป์โค้ชระอิสระศรีธโรจะพูดถึงสถานการณ์ของตัวเองยังไงบ้างหลังจากจบฟุตบอลรายการนี้และเหตุผลใดทำไมถึงต้องกลับไปที่สุพรรณบุรีบ้านเกิดของเขาเพราะอะไรติดภารกิจตรงไหนไปฟังบทสัมภาษณ์ตรงนี้ครับ
คือจริงๆแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนก่อนห้านัดก่อนก่อนห้านัดท้ายด้วยครับเพราะว่าตอนนั้นเราขึ้นมาประมาณสามสิบแต้มซึ่งผมมองว่าเราเราก็น่าจะมีโอกาสรอดสุดแล้วซึ่งเราต้องการแต้มแต้มสองแต้ม แล้วผมมีภารกิจทางบ้าน ผมเปิดโรงเรียนสอนฟุตบอลที่บ้านซึ่ง ซึ่งมันก็แบบเป็นความดูแลของผมแล้วก็ต้องต้องกลับมาดูแลโดยตรงน่าจะเซ็ตตัวประมาณใช้เวลาประมาณสามเดือน พอดูจากระยะเวลาทั้งหมดแล้วมันไม่น่าจะทำทีมได้เพราะเป็นช่วง pre-season ซึ่งสำคัญมากสำหรับฟุตบอล เราก็ จริงๆเสียดายมากครับเสียดายมากเพราะว่าเราเห็นการทำงานทุกอย่างแล้วเราเห็นผู้เล่นทุกคนแล้วว่าตรงไหนจะเสริมเราจะทำยังไงผมตัวเองผมเองเสียดายเสียดายจริงครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากเอาเปรียบสโมสรว่าถ้าถ้าเราขอ แบบไม่ทำงานสามเดือนแล้วกลับมาทำเนี่ยผมเชื่อว่าตัวตัวตัวนายกเองแกก็ให้ครับแต่เพียงแค่ว่าเราเราคงทำใจไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกฟุตบอล pre-season สำคัญมากครับตั้งแต่การคัดเลือกตัวซ้อมอะไรต่างๆนั่นนั่นคือเป็นเหตุผลที่ผมเลยแนะนำมา เพื่อนผมให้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 มาเพื่อสนใจทางสโมสรสนใจก็ให้มาทำทีมต่อ
ฝากไว้ถึงแฟนต่อพิฆาตหน่อยครับ
ครับต้อง ขอบพระคุณจริงๆครับที่ support ในช่วงที่ ที่บอกว่าเรามีช่วงที่ไม่ดีแล้วก็ช่วงที่ดีครับแล้วก็เดินทางใกล้ไกลเนี่ยคือมีหลายท่านเดินทางมาตลอดตรงนี้ก็ต้องกราบขอบคุณมากๆแล้วก็ ผมก็ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นแฟนบอลของประจวบอีกคนนะครับที่ทีมประจวบคนหนึ่งก็จะตามเชียร์ก็อยากให้ทีม success ในในเรื่องของฟุตบอลต่อไปครับผมในอนาคต
บางประโยคจากการสัมภาษณ์ของทางโค้ชระนะครับถือว่าน่าสนใจกับการส่งไม้ต่อให้กับโค้ชโจเพื่อนร่วมรุ่นของเขาสมัยเป็นเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีแต่ว่าแนวทางทั้งสองคนเนี่ยนะครับแลกเปลี่ยนฟุตบอลกันตลอดแต่วิธีการทำงานต่างกันอย่างชัดเจนโค้ชโจจะมีโอกาสได้ผ่าทีมเปลี่ยนทีมเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับโค้ชระที่บอกไปแล้วว่าถ้าเขาไม่ติดงานที่อะคาเดมี่ที่บ้านเกิดของเขาเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะวางแผนในการผ่าตัดทีมในระดับที่น่าพอใจเหมือนกันที่เขาอยากให้เป็นสำหรับประจวบแต่ผมว่าโค้ชโจก็จะมีแนวทางอีกแบบหนึ่งซึ่งประจวบเองจะหนีตกชั้นอีกไหมจะเป็นทีมแบบไหนอันนี้แหละครับคือความท้าทายและการเดินทางครั้งใหม่ของต่อพิฆาตก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงสถานการณ์ของแต่ละทีมในช่วงตลาดซื้อขายนะครับเพราะว่าเวลาเหมาะสมแล้วครับหลังจากที่เปิดตลาดมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแล้วก็จบฟุตบอลลีก อย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับถ้วยใบนี้กับศึกฟุตบอลลีกครับนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมาในซีซั่นที่ผ่านพ้นไปเราต่อทีมชาติกันในช่วงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตลาดซื้อขายก็จะมาไล่เรียงทีละทีมให้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับทิ้งท้ายเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้นี่เลยครับสมาชิกของโกหมึกใครที่เข้ามาเท่านั้นถึงจะได้ gift set แบบนี้จากทีมงานโกหมึกแจกให้สัปดาห์ละห้าเซตนะครับบอลปิดซีซั่นแล้วแต่อย่าลืมสินค้าดีของโกหมึกนะครับเพราะว่ามีฟุตบอลไทยทีมชาติให้ได้เชียร์กันอย่างต่อเนื่องแน่นอนและกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทางคิดไซด์โค้งไว้เลยนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมีเกมสนุกๆมาให้แล้วก็แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำ community เรื่องของการขายของออนไลน์ผ่านช่องทางคิดไซด์โค้งโดยสมาชิกของพวกเรานี่แหละกำลังพิจารณาอยู่ว่าแบบไหนถึงจะลงตัวอดใจรอหน่อยนะครับดูบอลช่องผมติดตามข่าวสารช่องผมมีโอกาสที่จะขายของผ่านช่องทางเราด้วยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ